สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่EP ที่ 4 นะครับ ต่อจาก EP ที่ 1 2 3 ที่ครูเคยอัดคลิปไว้นะครับ แนะนำเรื่องหัวข้อว่าสอบภาคกยังไงให้ครั้งเดียวผ่านนะครับ โดยที่ คลิปนี้ก็จะมีแทรกเรื่องของ เนื่องจากมีการประกาศเรื่องของการเลื่อนสอบภาคกของกพ.เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ก็คือว่า ครั้งรอบที่ 1 ที่กำหนดไว้ว่าสอบวันที่ 20 มิถุนายน 64 เนี่ย เปลี่ยนไปเป็นวันที่ 22 สิงหาคม 64 แล้วก็รอบที่ 2 ที่กำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ 4 กรกฎาคม 64 เนี่ย เปลี่ยนไปเป็นวันที่ 19 กันยายน 64 นะครับ พูดง่ายๆคือเลื่อนสอบเนื่องจากสถานการณ์โควิดไปอีกประมาณ 2 เดือน แต่ก็ยังกำหนดว่าเป็นสอบวันอาทิตย์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมองในแง่นี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ จะได้ ผู้เข้าสอบจะได้มีเวลาเตรียมตัวมากขึ้น ให้สามารถทำไปตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ให้ได้สำเร็จครับว่า เราจะสอบรอบนี้ให้ผ่านรอบนี้เลย เพื่อจะได้ไปต่อในภาคขอภาคคอต่อไปจะได้ไม่เสียเวลามากจนเกินไปนะครับ EP 4 นี้ก็ จะมาอธิบายต่อจาก EP ที่ครูได้เกริ่นไปนะครับว่า ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ก่อนหน้านี้ก็สามารถไปตามไปดูย้อนหลังได้นะครับโดยที่ EP 1 ครูก็จะพูดเรื่องของวิชาภาษาอังกฤษ ที่ว่า 25 ข้อเนี่ยเราจะวางแผนเวลายังไงที่กำหนดไว้ก็คือว่า ให้ทำก่อนเป็นวิชาแรกเลย 9 โมงถึง 9 โมงครึ่งในเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ EP ที่ 2 กฎหมาย 25 ข้อเหมือนกัน ก็ ทำต่อจากภาษาอังกฤษเลยใช้เวลาประมาณอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คือ 9 โมงครึ่งถึง 10 โมงนะครับ เพียงแต่ว่ากฎหมายเนี่ย มันจะต้องผ่านเกณฑ์ที่สูงกว่าคือร้อยละ 60 ก็คือต้อง 15 ข้อขึ้นไป ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ย แค่ร้อยละ 50 หรือ 13 ข้อขึ้นไปก็ผ่านแล้ว แล้วก็ มา EP ที่ 3 ครูก็พูดถึงวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ เวลาเราเข้าสอบเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับส่วนนี้มากที่สุด เพราะว่า คะแนนส่วนใหญ่จะอยู่ที่ส่วนนี้ และคนที่ตกก็จะตกใน part นี้ซะส่วนใหญ่เท่าที่สังเกต ก็คือออกข้อสอบคณิตศาสตร์ 30 ข้อเนี่ย เราวางแผนเวลายังไง ก็คือว่า ให้ ใช้เวลาส่วนนี้เยอะเลย อาจจะเต็มๆก็คือถึง 1 ชั่วโมงครึ่งก็ได้นะครับ คือครูคิดว่าเพราะว่าคณิตศาสตร์มันเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา ถ้าเราทำได้ตรงก็คือเราก็จะได้คะแนนชัวร์ๆนับข้อได้เลยครับ อันนี้ EP ที่ 4 ก็คือ วิชาที่จะมาพูดในวันนี้คือภาษาไทย ภาษาไทยมี 20 ข้อ วางแผนเวลายังไงก็คือใช้เวลาครึ่งชั่วโมงพอครับไม่ควรจะเกินนี้ระหว่างวิชาภาษาไทยกับคณิตศาสตร์เนี่ย ซึ่งอยู่ในส่วนของวิชาความสามารถในการคิดวิเคราะห์เนี่ยครูแนะนำว่าอย่างนี้หลังจากที่เราทำข้อสอบ กฎหมายเสร็จตอน 10 โมงแล้วให้เรามาทำภาษาไทยก่อนดีกว่าเพื่อในเรื่องของการวางแผนเวลาได้ตรงแล้วก็ไม่เสียเวลาเกินไปภาษาไทยเราก็จะทำเวลา 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งอาจจะเลทไปนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรแต่ก็คือ อย่าไปใช้เวลา เกินครึ่งชั่วโมงมากเกินไปประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังดีละครับ แล้วก็ค่อยกลับไปทำคณิตศาสตร์ 30 ข้อเนี่ยในเวลา 10 โมงครึ่งถึงเที่ยง ก็คืออาจจะเหลือเวลาก่อนเที่ยงสักนิดนึงเพื่อตรวจทานข้อสอบทั้งหมด ก่อนส่งอีกทีหนึ่งครับคราวนี้เราก็มาต่อในที่ EP 4 ว่า ภาษาไทยเนี่ยเราจะทำยังไงกับ 20 ข้อแล้วออกอะไรบ้างครับ ต้องยอมรับว่าข้อสอบภาษาไทยนี่เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากนะสำหรับครูในความคิดของครูก็คือว่า มันค่อนข้างจะตีความต้องขึ้นอยู่กับการตีความเราตีความตรงกับข้อ คนออกข้อสอบคิดไหมอันนี้ก็คืออยู่ที่การ ทักษะการคิดวิเคราะห์การจับใจความด้วยครับ ข้อสอบภาษาไทย 20 ข้อออกอะไรบ้างส่วนที่ 1 ก็จะออกเรื่องของการเรียงประโยค 5 ข้อ เขาก็จะมีว่ามีประโยคทั้งหมด 4 ประโยคลำดับที่ 1 2 3 4 แล้วเขาก็จะถามว่า ลำดับที่ 1 ข้อไหนเป็นลำดับที่ 1 อาจจะถามใน 4 ลำดับเนี้ยอาจจะสุ่มมาว่าจะถามลำดับไหนอาจจะถามลำดับที่ 1 ก็ได้ลำดับที่ 2 ก็ได้ลำดับที่ 3 ก็ได้ลำดับที่ 4 ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ข้อสอบมักจะถามลำดับที่ 2 กับ 3 ซึ่งเพราะว่ามันจะยากกว่า ถ้าถามลำดับที่ 1 กับ 4 เนี่ย โดยรวมมันจะ เวลาเราอ่านแล้วมัน จะง่ายกว่าในการหาหลักก็คือว่าเราเรียงประโยคลองเรียงดู 1 2 3 4 แล้วลองอ่านดูว่ามัน smooth ไหม ถ้ามัน smooth ก็ เลือกเลยว่าโจทย์ถามลำดับไหนก็ตอบเลย ข้อหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณสัก1 นาทีกว่าๆไม่ควรจะนานเกินไปนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือความเข้าใจภาษาหรือที่เราเรียกว่าการจับใจความสำคัญก็จะมีบทความสั้นให้เราอ่าน ส่วนนี้ก็จะเยอะหน่อยมี 10 ข้อ ข้อสอบส่วนนี้ส่วนตัวเขาคิดว่าค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า เวลาเราอ่านแล้ว มันก็จะก้ำกึ่งบางข้อแต่หลักการที่คือเราจะต้องเอา คำตอบที่มาตอบเนี่ยเฉพาะในบทความกล่าวถึงเท่านั้นนะห้ามเอาสิ่งที่อยู่นอกเหนือบทความแม้ว่าสิ่งส่วนนั้นเราอาจจะมีความรู้มาก่อนว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น เราดูเฉพาะส่วนที่บทความที่เขาให้มาเท่านั้นอย่าตีความเกินกว่าสิ่งที่เขาให้มา10 ข้อก็ให้เวลา10 นาทีประมาณ10 นาที10 กว่านาที ก็คืออย่าไปใช้เวลานานเกินไปเพราะว่า บางข้อมันก็ช่างยากก็ข้ามไปเลยนะครับอ่านปุ๊บรู้สึกว่ามัน ควรจะใช้เวลาไม่ควรจะแต่ละข้อไม่ควรจะนานเกินไป10 ข้อก็10 กว่านาที เพื่อจะให้ได้ทันตามกำหนดที่เราวางแผนไว้ครับ ส่วนที่ 3 ก็คือข้อสอบส่วนที่เขาเรียกว่าความสามารถในการคิดวิเคราะห์เชิงนามธรรมที่เราเรียกว่าอุปมาอุปไมยไอ้ตัวนี้ข้อสอบนี้ค่อนข้างส่วนตัวคิดว่าสามารถทำคะแนนได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่า เขาก็จะให้ความสัมพันธ์คู่ความสัมพันธ์มาว่าคู่ที่เขาโจทย์ให้มาแล้วให้มาดูว่าในช้อยเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา มันมีความสัมพันธ์ในลักษณะเดียวกันหรือไม่ อันนี้ข้อนี้ก็คือไม่ได้มีหลักอะไรชัดเจนนะก็คือว่าเราก็ดูว่ามันสัมพันธ์กันเหมือนกันกับ สิ่งที่โจทย์ให้กำหนดมาให้ไหมครับส่วนนี้ก็5ข้อก็ควรจะใช้เวลาไม่เกิน5นาที โดยรวม20ข้อภาษาไทยก็คือควรจะใช้เวลาไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่างที่ครูบอกว่า ภาษาไทยมันเป็นเรื่องของการตีความ แล้วก็เวลาเราค่อนข้างจำกัดเนี่ยเราไม่สามารถจะตีความอะไรได้มากมายก็คือว่า เราต้องบริหารเวลาให้ดีเพราะฉะนั้น20ข้อเนี่ยควรจะ กำหนดไปเลย30นาทีไม่ควรเกิน30นาที แล้วที่ครูว่าเคยวางแผนไว้ในตั้งแต่ EP ที่3นะครับก็คือว่า ข้อสอบส่วนของความสามารถในการคิดวิเคราะห์60%ถ้าเราจะผ่านเนี่ยจาก50ข้อเนี่ย30ข้อขึ้นไปเนี่ย น้ำหนักควรจะไปอยู่ที่คณิตศาสตร์ครับก็คือว่า30ข้อคณิตศาสตร์เราควรจะทำให้ได้เกินกว่า20ข้อขึ้นไปส่วน ภาษาไทยเนี่ย มี20ข้อเนี่ยเราทำควรจะทำให้เกิน10ข้อขึ้นไปให้เกินครึ่งพอละ10ข้อก็ยังได้ถ้าเราทำภาษาถ้าเราทำคณิตศาสตร์ได้เยอะเพราะว่า ภาษาไทยอย่างที่บอกว่ามันทำคะแนนส่วนนี้ได้ค่อนข้างยากครับเพราะมันก็ขึ้นอยู่กับการตีความ ทักษะแต่ถ้าเราฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆทักษะตรงส่วนนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างที่ครูบอกว่าให้เราไปโฟกัสที่วิชาคณิตศาสตร์ให้มากกว่าส่วนนั้นจะเป็นส่วนที่จะพาให้เราผ่านข้อสอบภาคกนะครับ โดยรวมสรุปสุดท้ายคือว่า ตั้งแต่ EP 1 ที่ครูได้ เกริ่นมาตั้งแต่แรกครับแล้วว่าเราจะวางแผนยังไงให้ทำข้อสอบภาคก ยังไงให้ครั้งเดียวผ่านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นกฎหมายไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย หลักคือว่าเราอย่าไปติดเวลากับข้อที่ยากมากเกินไปเพราะข้อสอบมันจะมีทั้งข้อสอบที่ง่ายข้อสอบที่ปานกลางข้อสอบที่ยาก เน้นเราควรจะไปกำคะแนนในส่วนที่ข้อสอบที่ง่ายกับข้อสอบที่ปานกลางข้อสอบไหนยากอ่านปุ๊บไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่ว่าข้อนั้นมันยากเราต้องใช้เวลาแล้ว ให้เดาไปเลยนะอย่าไปเสียเวลา อย่าไปเสียเวลาเพราะว่า เราเป้าหมายของเราเนี่ยข้อสอบภาคกมันไม่ได้ว่าเราต้องทำให้ได้ทุกข้อไม่จำเป็นและไม่มีใครทำได้ทุกข้อหรอกใครเกิน80%ของข้อสอบภาคกก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะเพราะว่าเวลามันจำกัดมากแต่เป้าหมายอย่างที่บอกว่า เราต้องการแค่ผ่านเกณฑ์เพราะฉะนั้นข้อสอบคือต้องทำให้ทันเวลาแล้วก็ผ่านเกณฑ์นะ อันนั้นคือเป้าหมายของเราเพื่อเราจะไปต่อในภาคขอภาคคอนะครับ ผ่านเกณฑ์ของไงก็คือว่าถ้าเป็นปริญญาตรีก็ ส่วนของ กฎหมายส่วนของความสามารถในการคิดวิเคราะห์60% ก็คือว่า ทำให้ผ่านเกณฑ์60%พอแล้วคณิตศาสตร์อันส่วนภาษาอังกฤษก็ผ่านเกณฑ์ครึ่งหนึ่งพอแล้ว เพื่อให้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ผ่านข้อสอบภาคกนะครับเพราะ การบริหารเวลาจึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและส่วนใหญ่ที่คนที่ไม่ผ่านร้อยละประมาณ97กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ผ่านเพราะว่าส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งคิดว่า แม้ว่าเขาเตรียมตัวมาดีแต่บริหารเวลาไม่ดีทำข้อสอบไม่ทันก็ไม่ผ่านอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องวางแผนเวลาดีๆ แล้วก็การที่กพเลื่อนสอบไปอีกประมาณ2เดือนเนี่ยเพิ่มเวลาในการ ทำเตรียมตัวมากขึ้นโฟกัสของเราก็คือที่ครูแนะนำก็คือ ถ้าเราอ่านกฎหมายครอบคลุมแล้วภาษาอังกฤษเราแค่ผ่านเกณฑ์ครึ่งหนึ่งมันอาจจะไม่ยากเท่าไหร่น้ำหนักที่ควรจะเทมาในช่วง2เดือนก็คือฝึกการทำโจทย์ โดยเฉพาะโจทย์ที่เป็นคณิตศาสตร์นะเพราะว่า คณิตศาสตร์จะเป็นวิชาที่เราทำให้เราพาเราผ่านภาคกนะครับสำหรับครูโดยส่วนตัวก็คือครูผ่านภาคกด้วยคณิตศาสตร์ไม่ได้ผ่านภาคกด้วยภาษาไทยนะครับภาษาไทยครูน่าจะทำได้ประมาณแค่ครึ่งเดียวส่วนที่ทำคะแนนได้ก็เป็นกอบเป็นกำคือคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้น ก็คิดว่าหลักการตัวนี้ก็ยังใช้กับทุกคนนะครับก็คือ เราจะ ใช้คณิตศาสตร์ในการเป็นตัวพาเราผ่านภาคกคพนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของวิชากฎหมายที่เราต้องผ่านเกณฑ์ด้วยแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษที่เราต้องผ่านเกณฑ์ ด้วยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวในการสอบภาคก กพยังไงให้ครั้งเดียวผ่านนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย หวังว่านักเรียนก็จะมีความพร้อมมีเทคนิคในการเตรียมตัวสอบภาคก มากยิ่งขึ้นนะครับจากคลิป EP ตั้งแต่ EP 1 ที่ครูทำแนะนำไว้นะ ส่วนครั้งต่อๆไปก็น่าจะมีโอกาสได้มา เฉลยแนวข้อสอบเพื่อลงลึกเรื่องของเทคนิคในการทำแต่ละวิชาต่อๆไป ในคลิป EP ต่อๆไปนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ